มีเพื่อนๆนะครับ ขอมาอยากดูกีตาร์ไฟฟ้าทรงแปลกๆนะครับ ก็ตัวนี้แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วก็เพิ่งเคยจับสำหรับยี่ห้อนี้และหน้าตาแบบนี้นะ Federal Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ New Escort ตัวนี้น่าจะเป็นแบรนด์ลูกของบริษัท Vox ที่ทำตู้แอมมาอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวดูหลังลูกบิดนะครับ ลูกบิดเป็น Vox ด้วยนะครับสำหรับด้าน tail เป็น Bigsby นะครับ มันมีไว้ทำไมหรือว่ามีไว้ให้เกะกะเล่นๆฮะ Bigsby เป็นคันโยกรุ่นแรกๆของการพัฒนาคันโยกกีตาร์ครับ เดี๋ยวดูตอนทดลองเสียงแล้วกันนะครับ
อ่ะมาดูตัวนี้หน่อย คันโยก Bigsby ครับ ของดีจะไม่เพี้ยนนะ ของเก๊มันจะเพี้ยนสายเพี้ยนง่าย แล้วก็อันนี้เป็น floating bridge นะฮะ float แบบนี้เลย วางแปะเฉยๆ ก็สามารถตั้งได้นะ ตัวนี้เนี่ย ตั้งความสูงต่ำได้ตรงนี้นะครับ ก็ อย่างน้อยสายหนึ่งกับหกเนี่ย สูงพอดีแน่นอน เพราะมันตั้งได้นะ สายอื่นไม่รู้ แต่ ที่สำคัญคือ นี่น่าจะเป็นกาว และกาวหลุด เป็นฟลอยด์ อืมแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ ใส่สายก่อนแล้วกัน
ก็สำหรับ floating bridge เมื่อกี้ที่ผมยกขึ้นมานะครับ มันจะเป็น floating bridge โลหะ ถ้าเป็นกีตาร์แจ๊สหรือย้อนกลับไปดูกีตาร์แจ๊สตัวเก่าๆที่ผมเคยทำอย่าง ตัว Gibson แอล ไฟว์ หรือตัว Ibanez นะครับ ที่เป็น Archtop นะครับ ตัวนั้นก็เป็น floating bridge เหมือนกัน ซึ่ง มันเปลี่ยนสายเนี่ย อยู่ๆรีบเปลี่ยนนะ <laughs> มันไม่ได้ มันจะเพี้ยนนะ มันจะหลุด มีด้านนัดที่แตกนะครับ ก็ใส่กาวเอาอะไรเดิมใส่กลับเข้าไปนะครับ เออพูดถึง floating bridge เมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้เนี่ย floating bridge สามารถมิวได้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ตอนนี้ซ่อมลูกบิด น็อตด้านสาย หกนะครับ หายไป อ่า เรียบร้อยครับ ลูกบิดเป็นวอล์กนะครับ แล้วก็หัวเป็นทรงมะม่วงนะ ฝาเป็นโลหะด้วยนะ ส่วน truss rod ไม่ใช้ประแจนะครับ ใช้เหล็ก ใส่เข้าไปในรูของ truss rod และขันเอานะครับ ทำการใส่สายครับ ก็ มือใหม่เนี่ยใส่ไม่ได้แน่นอนนะ Bigsby เนี่ย ผมเดาว่านะบอลเนี่ยมันก็เริ่มมาจากตัว Bigsby นี่แหละ เพราะว่ามันมีจะมีเหล็กเป็นเดือยนะครับ ที่แกนของแนวนอน เป็นเหล็กแนวตั้งจิ๋วๆ เพื่อร้อยบอล ที่ปลายปลายสายด้านหนึ่งนะครับ คออยู่ในระดับที่ค่อนข้างตรงนะครับ ก็เดี๋ยวไปจัดการด้าน saddle ก่อนนะครับ ถ้าเรามีพลังเยอะนะ เราอาจจะใช้มือหมุนได้นะ แต่ผมกำลังไม่พอ ก็ใช้คีมบ้างนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีคีมเนี่ย ก็คลายสายก่อนแล้วค่อยๆหมุนได้นะครับ แต่มันจะตั้งยาก ก็ต้องตั้ง intonation ไปด้วยนะครับสำหรับการตั้ง floating bridge และการขึ้นสายนะครับ ก็เดี๋ยวไปตั้ง pick up ที่หน้าตู้นะครับ แล้วก็ intonation แบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้สามารถตั้ง intonation สาย หนึ่ง กับ หก ได้แน่นอนนะครับ สายอื่นตั้งไม่ได้เพราะว่าเป็น floating bridge อย่างที่บอกแล้วเป็นโลหะด้วยนะครับ ขันเข้าขันออกไม่ได้นะครับ ซุ้มเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวต่อเข้ากับตู้ Fender Blues Junior เล่นหน่อยครับ
อ่า New Escort New Escort ลูกบิดเป็น vox นะ เดี๋ยวลองเสียงให้ฟังนะ ตอนนี้เนี่ย กาวเนี่ย ที่ผมคิดว่าเข้าใจว่าเป็นสาย สายฟลอยเนี่ย ฟลอยเนี่ยมันลองต่อแล้ว มันก็ไม่เงียบนะ ทีนี้เราจะต้องเดินสายกาวจากด้านบนมาที่ตัว Bigsby เพื่อให้ Bigsby เนี่ยเป็นกาว เวลาเราจับสายมันจะได้เงียบนะ และผมจะไม่ใช้สายฟลอยเพราะว่าอันนี้เป็น floating bridge นะครับ มันขยับได้ เมื่อ floating bridge ไปถูฟลอย ฟลอยมันก็จะขาด เพราะฉะนั้นแผนผมคิดว่าผมจะเดินสายไฟมาที่ Bigsby เลย แต่ละเงียบ แต่ละเงียบ อ่ะ เดินกาวก่อน
ก็ถ้าเราต่อฟลอยเนี่ยมันก็ไม่เงียบอยู่ดีนะครับ หรือว่าถ้าต่อแล้วมันเงียบเนี่ยถูไปถูมามันก็ขาดอยู่ดี ผมเลยเดินสายไฟนะครับจากใต้ humbucking ตัว bridge นะครับ แล้วเดินมาที่ตัว Bigsby แต่ <laughs> มาก็ไม่เงียบอยู่ดี มันไม่มีตำแหน่งให้เสียบด้วยก็เลยต้องวางไว้ที่ floating bridge นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วปิดฝาครับผม ก็เป็นข้อจำกัดของดีไซน์นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้อะไหล่มาดีแต่ความสะดวกสบายในการใช้งานเนี่ยคือมันค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็อย่างที่บอกมือใหม่ใช้ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาด้านหลังนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเอ่อเดินสายกาวจากด้านหลังทำไม่ได้นะครับ
โอ้ย เพี้ยน อ่ะ กีตาร์เสร็จแล้วครับ กีตาร์ตัวนี้คือ New Escort เหรอ เฮ้ย ใครเคยเจอมั่ง New Escort แต่ฝาทัสวอตเป็นโลหะนะ แล้วก็เป็นขันแบบเป็นเหล็กเสียบแล้วขันนะ ตัวนี้มี Bigsby มาให้ด้วยนะ แล้วความเจ๋งของตัวนี้เนี่ย Bigsby ยกไม่เพี้ยน ตรงนี้เป็น mute เห็นนี้ป่ะ ดูนะ กดนะ โอ้โห มันจะมีสักหลาดกำมะหยี่เขาเรียกอะไรกำมะหยี่หรือสักหลาดสักหลาดใช่ไหมสีดำนะครับ อุดสายไว้ทำให้เสียงเปลี่ยนนะ โอ้โหแต่เพี้ยนเละเลย กดกลับเดิมที่เดิมดีกว่า อ่ะตัวนี้เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าฟลอยเนี่ยน่าจะเป็นกาวนะ แต่ว่าใช้งานจริงไม่ได้นะครับ ไม่ได้ต่อกับปิกอัพหรือมันเคยต่อไม่รู้แหละ แล้วมันก็เคยขาดด้วยนะครับ เพราะว่า bridge เนี่ยเป็น floating bridge พอเลื่อนไปเลื่อนมาถูไปถูมาขาด <laughs> ก็เลยต้องต่อสาย เป็นสายไฟสีดำนะ แล้วก็ผมเอา floating bridge นะทับสายไฟไว้สายไฟต่อที่ pick up ตัว bridge นะครับ เออเสียงไม่แย่นะ ลูก bridge เป็น vox ด้วยนะ หัวเป็นมะม่วงนะ น่ากินเชียว อ่ะ ไป neck ก่อน Bridge Middle Middle เพราะ ทีนี้ดู Bigsby หน่อยนะ Bigsby คืออะไร Bigsby คือคันโยก แบบโบราณโบราณนะครับ น่าจะแบบ เจ็ดสิบ ปีได้แล้วประมาณปี สี่สิบ ห้าสิบอะไรพวกเนี้ยประมาณ Fifth Avenue นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะให้เสียง ที่เป็น micro tune micro shift micro pitch shift นะฮะ เหมือนก่อนหน้านั้นนะมันไม่มีเอฟเฟกต์ chorus pedal ใช่ไหม แบบเนี้ย Bigsby เป็นโยก micro tune เหมือน small clone เหมือนไหม อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆงง small cone คืออะไร small cone คือตัวนี้ Kurt Cobain Kurt Cobain small cone กูหัวกับทิม เออ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ย พอเป็น Bigsby แล้วเนี่ย insert ให้ดีกว่า small cone นะ เดี๋ยว insert ให้ แล้วก็ เหมือนยังไง เหมือนอย่างนี้ แต่ว่ามันโยกด้วยไม่ได้ไง เวลาเล่นอ่ะ ไงแจ๋วไหมแจ๋วไหม เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ สนุกดีเหมือนกันนะ Bigsby เรียบร้อยครับกลับบ้าน
และนั่นคือ New Escort นะครับ ผมก็เพิ่งเคยจับเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้เทปแปะ intonation ไว้นะครับ ไม่ต้องใช้ละ เพื่อนๆเคยเห็นหรือเคยจับที่ไหน แล้วมันทรงแบบนี้เรียกว่าอะไรดี ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Fret twelve Music Shop and More กีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ